สาม อ่ะเก๊กหน่อยแล้วหนึ่งสอง
อุ้ยอุ้มนะคะนั่นเพื่อนเราป่ะ
ใช่หรอ
อ้าวตายเลยไปไหนมาไม่เจอกันตั้งนานแก
ไม่เจอกันเลยอะเนี่ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย
สวยกันนะเนี่ยเอ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยไปทำผมที่ไหนมาลื่นๆนุ่มๆแก แกดูผมเพื่อนเราสิไปทำมาไม่สวยเลยเนี่ย ที่ไหนมา
เออใช่
เนี่ย
นี่แกไปทำมาแบบนี้ดีกว่าสวยมากเลยเห็นไหมอ่ะ
นี่ก็สวย อืมแกดูสิเราแบบ เราเอาใช่เนี่ยไม่สวยเลยอ่ะเนี่ย
ดูสิทำไมเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะไม่ดีเลยอ่ะ
ผมเพื่อนเรา ผมพวกเธอสวยกันทุกคนเลยไปทำที่ไหนมาหรอ
เราก็ทำร้านเดียวกันหมดเลยใช่
หรอแนะ
ไม่แพงด้วยนะ
แนะนำให้เพื่อนเราหน่อยได้ไหมอ่ะจะไปทำเหมือนกันแกดูแพงมากเลยอ่ะเนี่ยไม่สวยเลยเนาะ
ได้สิเดี๋ยวจะให้ไปทำเนี่ย ใช่คราวหลังต้องไปทำร้านเดียวกับฉันนะ
หรอที่ไหนหรอแกแนะนำหน่อยสิ
เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้นะ
ที่ไหนหรอ
ก็ทุกๆคนก็ทำที่